สวัสดีค่ะ พบกับแม่เต้ในช่องมีชัยอะคาเดมี่ค่ะ วันนี้นะคะแม่เต้จะพามารู้จักกับ ต้นไม้ที่เป็นพืชโขดชนิดหนึ่งนะคะ ชื่อว่าเสน่ห์นางพิมพ์ค่ะ เราไปรู้จักน้องกันเลยค่ะ นี่นะคะคือโฉมหน้าของน้องเสน่ห์นางพิมพ์ค่ะ ที่บ้านของแม่เต้เองนะคะ เสน่ห์นางพิมพ์เป็นพืชโขดนะคะ ที่เกิดเองตามธรรมชาตินะคะ ไม่สามารถเพาะพันธุ์ได้นะคะ ยังไม่มีผู้ใดสามารถเพาะพันธุ์ได้นะคะ ที่มีอยู่คือซื้อตามคนที่ไปเก็บมาจากธรรมชาตินะคะ พืชชนิดนี้จะเกิดตามภูผาค่ะ ตามหินค่ะ อันนี้แม่เต้เลี้ยงมา2 ปีแล้วนะคะ เราไปดูน้องใกล้ๆกันเลยค่ะ ไม้โขดนะคะ คือไม้ที่ใช้ผูกสำหรับโชว์ต้นนะคะ อันนี้คือต้นลายนอนของแม่เต้นะคะ อันนี้ก็เป็นตรงต้นเอ็นเอ็นนะคะ ต้นนี้รู้สึกว่าจะโดนตัดทำลายบิดเบี้ยวมาแล้วอะค่ะ โดน ตัดแต่งมาแล้ว ก็เลยเป็นทรงนี้นะคะ ไม่ค่อยจะเป็นทรงสักเท่าไหร่ ส่วน2ต้นนะคะนี้ที่คู่กันอยู่นี่นะคะ เป็นทรงต้นหอยสังค่ะ แม่เต้เรียกเองนะคะ เป็นทรงต้นยืนอย่างนี้ค่ะ ส่วนกระถางนะคะ เราก็หาที่เหมาะสมใส่น้องเลยค่ะ กระถาง2ต้นที่นอนอยู่ไม่ได้เจาะเลยนะคะ เป็นถ้วยนะคะ จากญี่ปุ่นค่ะ แม่เต้เลี้ยงมา2 ปีแล้วนะคะ ตอนนี้น้องกำลังใบสวยค่ะ เพราะอยู่ในหน้าฝนค่ะ น้องเป็นพืชที่ทนแดดทนฝนมากเลยนะคะ ท่านผู้ชม และอีกอย่างหนึ่งค่ะ ข้อดีของน้องคือมีเสน่ห์ในตัวนะคะ มี เขาเรียกว่ามีของดีในตัวค่ะ เกี่ยวกับเรื่องค้าขายแล้วก็ มหานิยมความรักค่ะ พืชโขดพวกนี้ไม่ต้องการพื้นที่เยอะนะคะ น้องทนแดดทนฝนมากเลยนะคะ อันนี้ขนาดน้ำนองๆน้องยังสดชื่นเลย แม่เต้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะคะ เพราะว่าคิดว่าน้องเป็นพืชที่เกิดตามธรรมชาติ ไม่เหมาะสำหรับการใช้ปุ๋ยบำรุงนะคะ ความสวยของเขาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ไม่มีต้นไหนเหมือนต้นไหนนะคะ อาจจะคล้ายแต่ไม่เหมือนนะคะ เพราะน้องทุกต้นบอกไว้เลยอย่างที่บอกมาแล้ว น้องเกิดตามธรรมชาติค่ะ คือข้อดีของน้องเลยค่ะ จะเป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างคลาสสิกนะคะ สามารถเอาไปตกแต่งร้านกาแฟได้อยู่ในที่ร่มได้นะคะ ตามร้านอาหารหรือตามออฟฟิศก็น่าจะได้เหมือนกันค่ะ พืชโขดมีหลายชนิดนะคะ รวมทั้งชวนชมที่อยู่แถวแถวบ้านเราก็เป็นไม้โขดเหมือนกันค่ะ อย่างที่บอกไปไม้โขดใช้ลำต้นในการโชว์นะคะ จึงต้องใช้ กระถางนะคะที่มีลักษณะ โดดเด่นเหมือนกันค่ะ เพื่อให้น้องได้โชว์ลำต้นเต็มที่นะคะ แม่เต้มีไม้โขดหลายชนิดค่ะ เดี๋ยววันหลังเรามาเรียนรู้กับชนิดอื่นด้วยนะคะ แต่วันนี้เราเรียนรู้กันกับ ต้นเสน่ห์นางพิมพ์ไปก่อนค่ะ แม่เต้บอกไปหรือยังนะว่าเสน่ห์นางพิมพ์มีชื่อเรียกอื่นด้วยค่ะ เช่น ปอแก้วค่ะ หรือโพค้างคาวค่ะ วันนี้แม่เต้ก็มีต้นไม้สวยๆมาให้ชมแค่นี้นะคะ ใครที่มีข้อสอบถามสามารถสอบถามใต้คอมเมนต์ได้นะคะ ส่วนใครที่มีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้เหมือนกันค่ะแม่เต้ออ่านอยู่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ช่องของเรามีเรื่องราวมากมายให้ท่านผู้ชมได้ชมและได้ดูกันค่ะ รวมทั้งการฝึกทักษะบอลง่ายๆด้วยนะคะ จากโค้ชปอค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงนาทีสุดท้ายค่ะ วันนี้เจอกันแค่นี้นะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ